สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดพี่น้องสิล้างเห็ดไว้ทะแกงเนาะค่ะ ไปหาเห็ดมาพี่น้องเสียดายบ่ได้ถ่าย เต็มตาพี่น้องไปหาเห็ดคนเดียวเบิ่งได้เห็ดเขาไข่พี่น้องออกดีดีจะเสียดายบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มันเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิถ่ายอยู่ที่แรก หาไปหามาโอ้เมื่อย
มาเลยพี่เดียวเรา
ที่แรกก็บ่ได้เห็ดนะพี่น้องก็เลยขี้คร้านถ่ายบัดหาไปหามาแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เต็มตาเห็ดกอไข่ตะลังสมุที่มีออกหาคนเดียวพี่น้องก็จะมันดีใจหลายเลยเห็ด เห็ดนะ เห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงในเทียละดอกหนึงมันบอกเป็นหมู่บ่ได้เป็นหมู่มึงในพี่น้องสะออนบ่ค่ะ ส่วนมากมันเห็ดกอไข่หน่อยเด้อค่ะนี่มันกำลังออกหลายๆเนาะ <laughs> นี่ ดอกตุมูที่มีเออยังมันแรงมันออกหลาย ไปอำเภอเมืองสวงมาค่ะ พี่น้องไปเก็บอยู่เราอำเภอเมืองสวง เมืองในพี่น้องเป็นตะสะออนเนาะเห็ดแหม่โอ้ยจะเป็นหามวนหามันเลยค่ะ สิล้างเห็ดแกงค่ะพี่น้องวันนี้สิแกงว่าแม่นี่สิป่น แกงเนาะ แกง
โ
แกงสิแกงกินค่ะพี่น้องสิแกงแล้วก็สิลวกใส่อัดฟิตไว้น้ำเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องเสียดายหลายบ่ได้ถ่าย ที่แรกว่าสิถ่ายอยู่ค่ะสะพายกิบบอลสะพายโทรศัพท์ไปเมื่อยซื่อๆพี่น้องบ่ได้ถ่ายที่แรกมันบ่ ไปตอนเช้ามันบ่ค่อยพอเห็นเนาะพี่น้องเนาะไปหม่องคนหลายแล้วทีนี้เพิ่นพาหมุนไปหมองวัน หมองว่ามีคนหมุนไหมพี่น้องโอ้ยสะอ่อนใจละสะอ่อนแห้งแต่พอแล้วบัดทีนี้บ่ได้ถ่ายเดิพี่น้องคิดถ้าถ่ายแล้วมันก็สิบ่ทันเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เลยบ่ถ่ายพี่น้อง <laughs> กินไปกินมาแล้วเสียดายมันพ่อได้เต็มหาไปหามาแม่พี่น้องเลยเต็มตา โอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เห็ดเต็มตาสะออนเจ้าของหาเห็ดมื้อนี้แห้ง <laughs> หามวนหามันจนบ่อยากกลับบ้านเลยพี่น้องมันหลายอีหลีมันเห็ดกอไข่มันกำลังออกมาพี่น้องโอ้ยตุมูติมีออกหลายนี่มันคักพี่น้องถ้าเจ้าของค่าทายมันก็สิบ่ทันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมันฟ้าวเอาฟ้าวเอาฟ้าวเก็บเอาฟ้าวเก็บเอาคือกันจังซี่ <laughs> ถ้าเจ้าของมาค่าเปิดกล้องถ่ายไว้จังซี่โอ้ยมันบ่ทันเพิ่นเนาะพี่น้องเฮาไปคนเดียวเนาะเฮาไปถือทั้งสะพายกระตาทั้งถือโทรศัพท์ถ่ายทั้งเสียมทั้งหยังมันหลายอย่างมันบ่ทันเพิ่นเขาเจ้าก็ไปไวเนาะค่ะคันเผาซาสิเขาเจ้าก็อย่างก็เจ้าว่าอยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ได้ถ่ายเลยคิดแล้วเสียดายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาพี่น้องวันนี้มาล้างเห็ดนำกันค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายนะพี่น้องคิดจะเสียดายอีหลีบ่ได้ถ่ายนี่พ่อได้ หาไปหามาได้เห็ดเต็มตาเราจะคิดเสียดายที่หลังโอ้ยจะมันสะอ่อน สะอ่อนเห็ดกอไข่พี่น้องมีแต่เห็ดกอไข่เลยค่ะส่วนมากนี่แต่มันเป็นดอกตุมุติมิจังซี่เนาะค่ะนี่ มันดอกตุมุติมิจังซี่นี่
ขอเรียกบ้าง
ต้องฟ้าวเก็บเอาเลยค่ะพี่น้องเขาฟ้าวฟ้าวสิมาตั้งท้ายกล่องโอ้ย มันบ่ทันเนาะค่ะแต่ ไปผู้เดียวหาผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็เลียใจเจ้าของอยู่ค่ะ เสียดายว่าเสียดายที่หลังบ่ได้ถ่ายนี่ล่ะ
พี่ว่าด้านสีขาว
ภูมิใจว่าดีครับไหมลูก
บริครับ
ภูมิใจสิล้างเห็ดบ่ครับ
และเฮ็ด
ล้างเห็ดครับ
และเข้ากล้องหน่อยดิ
โซ่ทรงผมทรงใหม่กันนะหันข้างหันข้างคุ้มใจฝุ่นดูทรงผมทรงใหม่ใครตัดให้
ค่ะ
พ่อมัด
เขาเล่นยังไง ไม่มีวันที่จะหาของที่อยากเล่นแบบ
ให้พี่น้องมาล้างเห็ดซอยกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องมานี่สิล้างเห็ดสู้แกงสู้พี่น้องกินนะคะ <laughs> ยายขันทองล้างตัดขาได้แม่เอาเสียมมาเอามีดมาตัดขาดีๆเนี่ยมันแงะ
ไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ตัดขาล้างดีๆไปพี่น้องมาล้างเห็ดซอยกันข้าววันนี้ <laughs> โอ้ยเลียใจพี่น้องบอกว่าคำเก่าเนาะมันเลียใจแห้งพี่น้องเลียใจแห้งที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ <laughs> ไปมาล้างเห็ดซอยกันค่ะนี่พี่น้องก็เป็นได้หน่อยๆเลยค่ะนี่นี่แต่เห็ดกอไข่หน่อยได้ส่วนมากไปหลายค่ะ
นี่มันบ่หยอก
นี่ล่ะมันจังยำกรุบกรุบแกงยำกรุบกรุบดีขึ้นยังค่ะนี่มาซอยกันล้างเห็ดนะพี่น้องเนาะคลิปบ้านๆหาอยู่หากินแบบบ้านๆนี่แหละค่ะพี่น้องวันนี้กินได้ไปหลายมืออยู่ค่ะจังกะสิอัดฟิตไว้เนาะค่ะอัดฟิตใส่ตู้เย็นไว้ลวกลวกเราใส่ถุงอัดช่องฟิตไว้ได้หลายแล้วเด้ค่ะนี่ตะพัดไปหามาแต่ไปหาทุกมือค่ะบางมือก็ได้ถ่ายบางมือก็บ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะมันไปหาคนเดียวเนาะค่ะมันบ่ค่อยสะดวกปานใดคันเฮาสิถ่ายอยู่เฮาไปหานำเพิ่นเพิ่นก็ท่าเนาะค่ะบางทีอาจารย์ก็หลงไปอยู่ผู้เดียวต้องเอิ้นหาเพิ่นก็สิกลับคืนมาได้เนาะค่ะ
กับน้องเปาก็อะไรอยู่ไหนอ่ะ
ไปหากับพ่อได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะ ประหยัดไปอยู่พี่น้องเอ้ยถือว่าประหยัดได้หลายอยู่ค่ะ
เขาไม่สนใจตุ๊กตาเด็กเขาสนใจแต่ของมันเจ๋ง
โอ้ยกูเฮ็ดหยังลงกับมาลิ้นของกูเนาะ
พี่น้องมามาค่ะให้พี่น้องมืออีกก็เนาะค่ะให้พ่อเฮ็ดปวกแดงพี่น้องเอ้ยเห็นว่าสิพ่อหมู่ใหญ่กับบ่พ่อพ่อดอกเดียวเฮ็ดปวกแดงก็ได้ <laughs> เฮ็ดก็ไข่ไหมพี่น้องกำลังตะมุที่มีขึ้นไหมคะโอ้ยหามันเราเป็นแปลนซะเราบ่ได้เคลียร์ยากเลยแหมเคลียร์ใหม่ๆหน่อยๆเคลียร์ออกเลยก็คนลนคนลนออกมาเลยแหม
อืม
เออนั่งว่ามันแห้ง
เห็นบ่
เฮ็ดเพิงขมเฮ็ดเพิงขมเขาก็แยกออกนี่เด้อล้างแยกออก
แยกให้เนี่ย
มันก็สิขมเนาะ
ตามมันดอกเดียวมันบ่คุมยอด
โอ้ยหลายอยู่หลายดอกอยู่
นั่นละ
แกงเฮ็ดสิแกงหมูน้อยๆจังซี่ไหมคะพี่น้องให้มันยำกรุบๆดีๆนี่
แจงหมูอีน้อยจังได้หมูมันบาน
สิเอาแกงหมูบานๆค่ะส่วนมากมันจะเฮ็ดกอไข่เด้ค่ะพี่น้องนี่นะตรงนี้พี่น้องแต่ละสะออนแฮงพี่น้องสะออนบ่ค่ะบางนี้สะออนเฮ็ด <laughs> มากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ
สีด้วย
เห็ดแหน่เห็ดเป็นปวกแดงไหมพอทีละดอกสิพออยู่พ่นสิพอเป็นหมู่ใหญ่ๆก็บ่พอมันได้ควัดเอาแต่ <laughs> ยายขันทองกำลังลงมือล้างเนาะพี่น้องเนาะลมแห้ง
ใช้กับพี่เถอะพี่มีเยอะ
เป็นหยังก็ได้ท่ายาหมองล้างเห็ดใช่ไหม
ไม่
พี่น้องได้เห็ดหลายขันทองเห็ดเต็มตาล้างเห็ดถ้าอย่าบองเลย อยากมันไปอีกเด้คือสีตัวมูตัวมีอยู่ มันไปค่ะภูมิใจไปเก็บเห็ดนะแม่บ่
ไม่
ทำไม ฮะ
มันมีมด
เงยหน้าขึ้นมันมีมดอยู่ไสแม่คือบ่ถือมดกัดเอา ฮะ
กับเลือดมีเลือด
มันอยู่สายเลือด
มันดูเธอดี
เล่นน้ำพี่น้องนะเล่นน้ำ แล้วก็ถือย่ายดาดอกเล่นน้ำ น้ำมาล้างเห็ดแล้วกินไปใส่
ปล่อยพุ่มพุ่มหนีเดี๋ยวนี้หนีเดี๋ยวนี้
<laughs> มากวนมากวนพี่น้อง
ออกไปไปเรียนน้ำเขาหุ่น
วันดี ชอบยาขาว
แม่มว่าจะอาบน้ำก็เลยอาบอยู่
เบิ่งดีๆนี่เด้อเห็ด เห็ดมีออกทุกแนวพี่น้องแต่ส่วนมากจะมีเห็ดกอไข่เขียวหน่อยเห็ดกอไข่เขียวเขาเห็ดกอไข่อันนี้มันสิออกเวลาออกมันออกเป็นหมู่นะคะพี่น้อง โอ้ไอซอสเห็นแต่ดอกงามๆแม่ๆ เขาเจ้าได้ที่เป็นเดินกลุ่มเดียวหาหกดอก นี่ล่ะพี่น้องมึงเนี่ยนี่พี่น้องมึงอีหลีนี่นะ <laughs> มีแต่ดอกน้อยๆอีหลีนี่พี่น้องมึงเนี่ยจำได้ว่าแต่ว่าสิเต็มกระตามีแต่ดอกน้อยๆเลยพี่น้องนะเห็ดกอไข่ทั้งนั้นเลยดิค่ะนี่
มันเฮ็ดปวกหน่อย
นี่พี่น้องเอามาเบิดว่ะ
บอกสำนีใครอยู่นี่
จังซี่ก็นี่ละแม่แซ่บ ดอกน้อยก็นี่ก็มีที่ขาวออกลากอยู่พี่น้องขาวแบบเขาเคียบไปนี่ขาวกำลังขึ้นขาวเต็มอยู่
ไปอยู่บ่นี่
ฮะ ไม่ได้ไปทุกมือเนาะ เอามาหลดเลี้ยว
ไปอยู่บ่มื้อนี่
<laughs> บ่มีคนพาไป <laughs> อันนี้คนพาไปไปตลอดว่า ดมเบิ่งนี่เด้อเห็ดอะไรเห็ดทานก็มีเด้ ในพี่น้องไม่น้องมึงไม่แต่เห็ดกำลังกินแซ่บๆเด้อเห็ดก็ไข่ดอกน้อยๆนี่ <laughs> นะพี่น้อง เดี๋ยวนั่นขอเวลาล้างเดี๋ยวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซอยกันล้างก่อนเนาะค่ะ เห็ดทานเขาเจ้าก็เอาแล้วให้ข่อยเขาเจ้าบ่
เด้อพี่น้องช่วยกันล้างเห็ด
เอาเห็ดดินเขาเจ้าก็บ่เอา
ได้หลายอยู่พี่น้อง
เห็ดละโงกดอกบานๆ
นี่ อือเอง
เห็ดอันเห็ดกอไข่ดอกบานๆเขาเจ้าก็เอาให้ข่อยจังซี่
เอง เนี่ย
จังซี่ของข่อยพอจังซี่
นั่น
เอางาม ยืนถ่ายไว้ฉันถ่าย มาล้างเห็ดซอยกันค่ะพี่น้องล้างเห็ดแกง
โอ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปนำค่ะได้หลาย
เดี๋ยวไปซื้อไปให้ซื้อหลาย
ถือว่า
หาซอยกันข่อย เห็ดเดียว
บ่เหลือ
ดอกบานๆเก็บ พวกดอกกันเก็บไปแต่พวกอัดฟิตน้ำ
เอาไว้กินยามบ่มีพี่น้อง ในตู้มีแต่เห็ด
เพิ่งหวานเลยแล้วพอเห็นเพิ่งหวานหมู่นึงตั้ง7-8ดอกแล้วก็ไปเอาเลยไอ้ก้อยได้ดิ
ใช่ไหมใช่ไหมที่พอดอกเดียว
แต่ว่าพอดอกเดียว แยกเห็ดกอไข่ไปขายนี่ เห็ดกอไข่หน่อยไหม ไม่แต่เห็ดกอไข่เขียวมันออกเป็นหมู่ไหมว่าหาหมวนหามันคักเลย
อีตะปูตะปีอยู่เนาะอีหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ขาเห็ดเพิงของโค้ม
ขาเขาพี่น้องไปกัน
น้องล้างเห็ดนำกัน
ไปนี่ไอ้พวกไปไปทาน
เขาไปทางบ่ได้
บัวมาแต่เสา
เขาไปทางไหนวะ
ไปล็อกเขาล่อ
เมื่อกี้เขาบอกเขาไปทางไหนไปทางไหนทางไหนเดี๋ยวเนาะ
ไปไม่สวยตัวของมาแต่ว่า
อ๋อเขาไปเองวะ
พูดถึงไปเศร้าเขาจะไปแต่เศร้าเนาะมาถาแล้วก็บ่ได้กินเนาะค่ะ เด้อค่ะพี่น้องวันนั้นซอยกัน เฮ็ดก็ให้หาแม่ล้างออกเลย
ครับ ก็ไปนอนว่ะ
ตรงนี้ให้น้องดอกซ้ำนี่แกงแซ่บนี่ค่ะนี่ตะมูตะมีจังซี่แหละ
โอ้ย
แกง
อะไรดอก
ทางเดินทางอื่นที่ลูก นี่เพิ่งคมบ่นี่ แกงใส่กันโลด
นี่ค่ะก็จะหลอดจะเป็นเปล่าดอกเลย
โอ้ยต่างกันละ แล้วก็กินกับกินแม่ง
โอ้ยกินบ่แซ่บกินบ่แซ่บ
สิแง
นี่นะ แต่ขาก็บ่แห้ง ดอกบ่เท่าใดดอก
มีแต่เยอะพี่น้องเต็มตะกร้า
แล้วเฮ็ดตัวน้อยลงนะ
อันนี้ที่ไปเฮ็ดกับไข่
เอาไข่นี่หัวขาวๆเต็มอยู่ ค่อยไปค่อยไปนี่ก็ไปซื้อว่าบ่ล่วงไง
ไปเราไปจักเรานี่
เราเดียว
เฮ็ดน้องเด้อเฮ็ดน้องเด้อ น่ะ
ดูจะเฮ็ดมันเด้อสว
โอ้ย
ย หมู่ไร
มีหาแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง
ไปหาปลาไว้พี่น้องมันแห้งมันแล้งว่ามีปลาเห็น
มันแรงพี่น้อง
FC เพิ่นเหมือนพี่ๆเพิ่นว่า ไปหาปลาพะนะ อยู่ไสพี่น้องน้ำก็บ่มี
โอ้ย น้ำบ่มี
แห้งแล้งหาได้แต่เราเห็ดแต่เราเห็ดนี่ก็ไปอำเภออื่นดิค่ะพี่น้องนี่อันนี้มื้อนี้ไปอำเภอเมืองสวงนี่หมานคักพี่น้องเอ้ย
หาป่ามาหยังบ่เฮ็ดกูไปปล่อยเหรอ
โอ้ยหัวเขาค่ะ
นี่ไปอำเภอเมืองสวงมื้อนี้ เสียดายแต่บ่ได้ถ่ายแล้วโอ้ยพี่น้องเสียใจไปคนเดียวเนาะค่ะมันบ่เมื่อยมันเมื่อยมันบ่ไหว พ่อก็ต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บเนาะค่ะ มาจ้องท้ายสิมันก็บ่ทันกินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แย่งกันเก็บพี่น้อง
แม่น เฮาเก็บซาเขาเจ้าก็มาหาเคลียร์ไก่เฮาจังซี้แหมค่ะพี่น้องเขาก็เก็บบ่ทันเอาบ่ทันนี่ค่ะเพราะว่าบางหม้องมันออกเป็นหมู่แหม มันออกเป็นหมู่คันเฮามามั่วเป็นเก็บซ่าๆเฮาบ่ทันเพิ่นค่ะเขาเจ้าสิมาเคลียร์นำ เขาต้องฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บก็เลยบ่ได้ถ่ายเสียดาย
ครับพี่น้องล้างเสร็จแล้วพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยลุกก็บ่ขึ้น
ผลงานที่ได้มา
ลุกก็บ่ขึ้นอันนี้ไว้ทะแกงมื้อนี้ค่ะดอกบานๆบานๆน้อยๆเอาไว้ทะแกงมื้อนี้
นี่พี่น้อง
นี่สิอัดฟิตไว้ถ้ากินค่ะอัดฟิตไว้ถ้ากินย่ามแล้วนะคะดอกเห็ดกอไข่ดอกน้อยๆอัดฟิตไว้ถ้ากิน นี่จะเห็ดกอไข่พี่น้องอันนี้สิแกงเห็ดร่วมค่ะหมูดอกบานๆดอกน้อยๆของเรากันเลยก็สิแกงเนาะค่ะแกงกินมื้อนี้ โอ้ยลุกก็บ่ขึ้นพี่น้องเมื่อยเมื่อย โอ้ยขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้องให้แกงกับซิบ่ไหวเมื่อยแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะกราบขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ